มื้อแรกทันที คุณหญิงแมงมุม สามีเผยได้กลับบ้านแล้ว หลังอยู่โรงพยาบาลมา สี่ ปีกว่า ไม่ได้กลับบ้านหลังจากอยู่โรงพยาบาลมา สี่ ปีกว่า มื้อแรกที่ออกมา คุณหญิงแมงมุม สามีเผยภาพกลับบ้าน หลังอยู่โรงพยาบาลมา สี่ ปีกว่า หลังติดโควิดทั้งคู่ จนต้องแยกจากกันครั้งแรก สามีสุดเป็นห่วงอย่างหนักล่าสุดเศษดอลลาร์ สามีคุณหญิงแมงมุม หม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคล เผยภาพภรรยากลับบ้าน พร้อมแคปชั่นว่า Home Sweet Home ได้กลับบ้านแล้ว ไม่ได้กลับบ้านหลังจากอยู่โรงพยาบาลมา สี่ ปีกว่า โดยมีคนบันเทิงต่างเข้ามาคอมเมนต์ยินดีด้วยเป็นจำนวนมาก โดยสามียังเผยภาพดอกไม้สวยๆ พร้อมแคปชั่นสุดหวานถึงภรรยา กับการกลับมาอีกครั้งก่อนที่เศษดอลลาร์จะเผยภาพโมเมนต์อบอุ่น สามีกำลังป้อนข้าวภรรยา พร้อมแคปชั่นว่า มื้อแรกทันทีที่ออกจากโรงพยาบาล ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด